โอเคค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yutt Jung
อืม
ใช่ไหม
ใช่ ครับ ตอนนี้เรามีรถตัวเด็ดตัวแรง หนึ่งสองห้า อาร์ หรือเขาเรียกกันสั้นๆว่า แอล เอส หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับนะ นั่นแหละวันนี้เรามี แอล เอส มาลงขายนะครับนะ ก็นะ นั่นแหละ วันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ ใครสนใจติดต่อ Facebook Yutt Jung มาได้เลยนะครับนะ นั่นแหละ มาครับ อ่ะ ชิ้นแรกเลย ชิ้นด้านล่างเลย ตอนนี้เป็นปั๊มแบมโบ้นะครับ ราคาผมยังไม่ทราบนะ อันนี้เป็นของพ่อของคุณไม้นะครับนะ ก็เป็นรถของพ่อคุณไม้นะครับ จะลงขายนะ ก็เลยยังไม่รู้ราคานะครับ นะ ตอนนี้เป็นปั๊มแบมโบ้นะ นั่นแหละ ตัวนี้เป็นสายถักนี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ ผมก็ไม่ค่อยรู้หรอก ไม่ค่อยรู้เรื่องนะ แล้วก็จะเป็นแบบไล่น็อตนะครับ นะ น็อต อันนี้ก็ขาจับปั๊มนะครับ แล้วก็เป็นจาน จานเบรกนะครับนะ นี่จานเบรก แล้วก็ขอบล้อ โอ้โห มาอีกแล้วเหรอ โอ้โห ขอบล้อตอนนี้จะเป็นขอบล้อบันไซนะครับนะ เป็นขอบล้อสีชมพูหรือเปล่า เป็น
ง่วง
ม่วงเหรอ มันเป็นม่วงม่วงอมชมพูอ่ะ เออ เป็นม่วงชมพูนะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ท่อ ท่อไอเนี่ย ท่อตัว ท่อที่มันต่อเข้า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรวะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ ผมก็ลืม เออ นั่นแหละ ก็เข้าอันนี้แหละ เป็นท่อก็สามชิ้นนะครับ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดก็เนี่ย สามท่อเนี่ย สามร้อยห้าสิบนี่แหละ เออ ได้ยินพ่อแฟนพูดนะครับ นะ นี่ อันนี้เครื่องก็เอาไปยิงทรายมานะครับทุกคน เนี่ย แล้วก็ นี่ก็เป็นสาย เนี่ย ต่อมาก็เป็นคลัตช์เลย เป็นสายคลัตช์นะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอันเนี้ย เฮ้ย เฮ้ย มันไปได้เหรอ จะชน แล้วก็ตัวนี้มันจะเป็นปลอกแฮนด์นะครับนะ นั่นแหละ เนี่ย ต่อมาก็คือคลัตช์มือนะครับ ตัวนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรวะ สีเลดหรือเปล่า สีเออ นั่นแหละ สีเลดนะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นสายคลัตช์นะครับ คลัตช์นิ่มนะ ตัวนี้คลัตช์นิ่ม คลัตช์นิ่ม คลัตช์นิ่มมาก เออ เนี่ย เนี่ย แล้วก็เป็นปลอกแฮนด์ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เนี่ย เป็น อะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ ชิวหน้าเออชิวหน้าที่จริงมันจะเป็นสีแบบเคลือบสีเคลือบแบบดำเงาแบบนี้นะครับ แต่พ่อแฟนบอกว่าแบบเพื่อให้มันดุไงก็เลยแบบเออจัดมาแบบนี้นะครับนะนั่นแหละ แล้วก็ ที่เด็ดอย่างหนึ่งก็คือไล่น็อตทองเกือบทุกตัวนะที่ผมสังเกตมา น็อตทองหมดเนี่ยตัวนี้ยังยังไม่ทองเออมันมันก็ยังไม่หมดทุกชิ้นนะครับ มันแค่บางชิ้น อะไรนะอะไรนะ อืมทำอะไร ทำอะไร เนี่ยแล้วก็เป็น ชุดสีนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดสีเอ้ย ชุดสีสีม่วงเอ้ยสีม่วงชุดสีสีเทานะครับนะนั่นแหละ ไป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 รีบไปรีบไป
เฮ้ย
รีบไป พอแล้ว แล้วก็ มาดูที่โครงเลยสีโครง สีโครงก็คือเก็บเรียบเก็บเนี้ยบเลยเนี่ย โชคนะครับโชคหน้า สีโชคหน้าเนี่ยบางโคน
เป็นยัง
อย่างหน้าจะเป็นไซส์เท่าไหร่วะ อย่างหน้าจะเป็นไซส์เอ่อ สองร้อยนะครับไซส์สองร้อยเห็นไหม ไซส์สองร้อยนะครับ นั่นแหละแล้วก็ท่อนะครับตัวนี้เป็นท่อผ่ายัดแป๊บนะครับพ่อแฟนบอกว่ายัดแป๊บเข้าไปนะนั่นแหละก็เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูท้ายคลิปนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเบรกหลังนะครับสายถักเบรกหลัง เหมือนกัน นี่ นะแล้วก็เป็นปั๊มนะครับปั๊มจับ ดิสหลังนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอะไรเนี่ย พี อาร์ Motor นะครับ นะนั่นแหละ นี่ เป็น arm นะครับ swing arm เนี่ยแล้วก็เป็นพักเท้าของอะไรเนี่ย อะไรพีโก้หรือเปล่า
เห็นตรงนี้แล้ว
นะ นั่นแหละแล้วก็โช้คนะครับโช้คก็จะประมาณนี้นะครับใครที่รู้เรื่องพวกสองทีอะไรก็ ดูเอานะครับนะนี่แล้วก็เป็นบันไซ
เห็นตรงนี้แล้วแบบเรื่องมันว่านขึ้นมาเลยวะ
อย่างหลังเป็น ฮะ
เห็นหมองนี่แบบข้างโลกหมองนี้เรื่องของมันว่านมันผุดขึ้นมาในหัวเลย
แล้วก็ยางหลังก็เป็นห้าสิบทับร้อยนะครับอะไรมันๆเนี่ย นั่นแหละครับก็ประมาณนี้นะครับใครที่อยากจะรู้เรื่องราคานะครับนะก็ ทักแชทมาได้นะครับนะทักแชทมาสอบถามผมได้นะครับที่ Facebook Yutt Jung นะครับนั่นแหละ อุ้ยตากระตุกข้างขวาว่ะ เนี่ยแล้วก็อันนี้เป็นเดวิลนะครับ ขาจับ เออ นั่นแหละก็จะประมาณนี้นะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่อง Yutt Jung ด้วยนะครับ นั่นแหละก็ นะลงขายอยากรู้ราคา สอบถามเข้ามาได้นะครับนะนั่นแหละก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ แอล เอส ในวันนี้เจอกัน
ไหนบอกจะสตาร์ทไหมคะ
บายเออยังไม่ได้สตาร์ทเลย เออลืมว่ะเออ ลืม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 เออลืมปิดกุญแจด้วยประเด็น ตับ มา เดี๋ยวตัดให้ฟังเสียงกัน เสียงแบบนุ่มๆ นี่ ทีเดียวติด ทีเดียวติด เราไม่เอาอะไรมาก แต่ก็จะประมาณนี้นะครับ มามาเดี๋ยวผมแบบผมลองขับให้ดูเลย เฮ้ย ดูดู แบบทรงเข้าเลย
ทรงผมไหม
เตาะลงก่อนบอกว่าเออลงก่อน
โอ้ รถพ่อกู ใครร้อนไหมนี่ ไม่มีเลย ไม่ร้อนเลย จริงๆ ไม่ร้อนเลย
นะ
ไม่ร้อนเลยจริงๆ
นะก็จะประมาณนี้นะครับคาบูเออ ลืมให้ดูคาบูเนี่ยมาดู ดูใกล้เลยเนี่ยคาบูเนี่ยเออคาบูก็จะเป็นคาบูเอ็นโปนะครับนะ มีเล่ม นะนั่นแหละก็
นั่นแหละก็
เจอกันครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบาย